มา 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 มาจอยกัน จอยกัน วู้ โอ้โห ต้มยำหนวดสมึกวันนี้
จัดไป
จัดไป จัดเต็ม จัดเต็มเต็ม จัดไปไป
จัดไป
นี่ หนวดหมึก หนวดหมึก นี่ หนวดหมึกกระดอง ต้มยำหนวดหมึกกระดอง ชะอม ชะอมดอกอัญชัน เอามากินเข้าไป เดี๋ยวขอซิมน้ำกันนะ
มาซุ่มนี่ไว้
แม่ครัว หมอนทองเขา
แซ่บหลาย แซ่บหลายเขาว่า เนี่ยมันขาย แต่ว่าเขาว่ามันกรอบ มันบ่เหนียวหรอก มันกรอบๆ
นี่มึง
น้ำใหญ่สดๆ อยู่ ทอดเลยแซ่บๆ นะ
น้ำต้มยำเจ้าก็ไปแหกคอจุดเลย กรุบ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 กรอบกรอบ
เหนียววะ เหนียววะ
เหนียวของเดี๋ยวมันแต่ของนั้นมันกรุบ
มองค้างมันน่ะบ่
หนวด 160
เออ 300 กว่า
แพง อยู่ทะเลก็แพงนะ ขนาดอยู่ทะเลนี่ ซื้อกินดูบ่ได้ มันแพง เอาสองเฒ่า มันนี่เด็กน้อยไปอยู่ ถ้าเป็นราคาไหนปุ๊บ ไปรอกินยัง กินทางนี้นะ เอ้ย
แซ่บ แซ่บเด้อ ไข่ก็แซ่บ
ครับ แซ่บเบิด ชะอม ชะอมก็ดอกอัญชันนี่ หมู่เอามาฝาก ก็เลยฝากทอด
บ่แม่น บ่แม่น บ่ถือกินเหม็นเด้อ
เออ เพราะว่าเพิ่นเด็ดมาให้เรียบร้อยเลย การเกินยังเลยว่าบ่เด้อ ดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เมตตากรุณา เด็ดมาให้เรียบร้อยพร้อมกินเลย ขอบคุณคุณแม่
คุณแม่หยังซื้อแล้ว
เล่าเด็ด เพิ่นเด็ดให้เนาะ เพิ่นจะเป็นเพิ่นมัน
คุณแม่หยังซื้อแล้วน่ะ
คุณแม่บานเย็น
คุณแม่บานเย็น
เด็ดให้ ปกติเพิ่นตัดมาเพิ่นก็ยุ่มมาเลย นี่เพิ่นเด็ดให้พร้อม เรียบร้อย
เอาของก็กินข้าวหลายเด้อ
สองเฒ่า
ข้อยก็กินข้าวหลายแท้มื้อนี้นะ
เนี่ย แต่ถ้าไปตั้งร้านอาหารนี่ หม้อนี่เท่าไหร่ 500 นะ 500-600 เลย
ไปหม้อไฟ
หมายถึงเส้นเบิ่งทรง
ไปหม้อไฟเนาะ
อุ้ย ให้ก็ใกล้จุก
สูเรียอีกแล้ว
ฮะ ก้าวกิน ไม่อยากกินมันบ่หรอกก้าวกินจะได้ปิดกล้อง มันไง มันไง อุ้ยสะออนเด้อ
ปลาหมึกเพิ่นไปซื้ออยู่ในแมคโครข่อยว่ามันอันนี้ แต่ว่าก็เหลือมันโตเอาเขาโตขาวๆเนื้อใสๆนี่จะบ่นั่น จะบ่เหนียว
เขาลืมผัว
กินเบิดแล้ว
บ่ไปเฮา หลายคัก กินสองคนหลายคัก
กินเบิดแล้ว เจ้ากินให้หมด
ยอด ผักก็ใส่หลาย อันนี้ก็แซ่บ หายก็ซอยจุเลย
อันนี้ก็เป็นนะนี่แซ่บอ่ะ น้ำพริก
นี่ไม่ต้องทำเลยล่ะ
เด้งดึงเด้งดึง
เดี๋ยวสิกินต่อกับแม่ครัว
เด้งดึงเด้ง
เดี๋ยวสิรำคาญเว้ากัน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไหวอยู่แล้ว